ก็ขอสวัสดีวันนี้ออฟกับเราอยู่ทุกคนด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับช่อง egqzx two อยู่ผม อี คิว นะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox ใน map Blade Ball นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ทำการใช้ตาของผมในการควบคุมการเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็คือจะใช้ตาในการแบบตีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราจะเดินไม่ได้นะทุกคนเกมนี้เราจะเดินไม่ได้นะครับผมเราใช้ได้แค่ตาเราอย่างเดียวนี่ทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนครับทุกคนกดไลค์กดตามกดดิ่งแล้วไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน let's go โอเคว่าทุกคนคือกล้องผมมันก็อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับทุกคนคือนี้แบบผมจะให้ดูแบบว่าให้เห็นหน้าผมเลยทุกคนโอเค เดี๋ยวนะผม ผมขออนุญาตเลื่อนมานิดนึงนะทุกคนเออขออยู่สักมุมสูงๆแบบนี้หน่อยนะทุกคนโอเคคือถ้าผม ขยับตาซ้ายปุ๊บเนี่ยคือมันจะตีผมเลยนะทุกคนมันจะเป็นเดี๋ยวนึงนะอึ๊บโอเครอด <laughs> เกือบเลยทุกคนที่ผมจะเอามือออกนะอึ๊บนี่นี่อันนี้คือตีนะทุกคนแล้วก็เออคลิกขวาที่ผมยังไม่มีนะโอ้ยเดี๋ยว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 คือถ้าบอลไปไว้ที่ผมไม่รู้ผมจะเอ้ยแล้วมันตีเองเดี๋ยวคือผมเผลอไปหลับตาเลยทุกคน อึ๊บขอหลับตาทีนึงคือเราต้องห้ามกระพริบตาเฮ้ยเดี๋ยวยากเกินนะ โอเค เออคือเราต้องห้ามกระพริบตาทุกคน โอเคขอพริบตาหน่อยขอพริบตา ไม่ได้แอร์เย็นแอร์ลงตาด้วยจังหวะนี้เดี๋ยวโอเคผมอยู่เฉยเฮ้อเฮ้อโอเครอดอยู่ รอดอยู่ทุกคนโอเครอดอยู่ อึ๊บ รอดยังรอดอยู่ไอ้เชี่ยว้าว my god ว้าวเปิดหลับตา เออเออ เออ เฮ้ยฆ่าได้ฆ่าได้ตัวหนึ่งฆ่าได้ตัวหนึ่งทุกคน เฮ้ยโอเค อย่า อย่า ไม่ไหวผมไม่ไหววะทุกคน มันเล่นยากจริงโอ้โอ้นี่คือนี่คือนะเดี๋ยวถ้าผมขยับหัวเนี่ยก็ cursor มันจะส่ายทุกคนแบบนี้เลยนะเห็นไหมทุกคนเห็น cursor มาไหมมันมันจะส่ายแบบนี้เลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ต่อไปกันเลยว่าผมจะฆ่าได้ไหมนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมมาในแมตช์ต่อไปแล้วนะผมขอแบบว่ากด skill Q ได้ไหมนะทุกคนผมขอถ้าจะกดตัว Q ผมขอกดนะทุกคนเออแบบมันจะได้แบบเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะทุกคนโอเคคือผมต้องห้ามขยับเลยนะทุกคนโอเคคลิกซ้ายตาซ้ายเพื่อคลิกซ้ายผมจำไว้โอ้ยโอ้ยเผลอไปกด โอเคไม่เป็นไรคือวันนี้ผมเอาในส่วนของ skill force field มาทุกคนเผื่อแบบว่าเราไม่ทันอะไรแบบนี้แล้วผม แต่ขอขอพักตาโอ้โอเคหลับตาได้อยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันจะมาทางไหนขอหลับตานิดนึงโอเคโอเคบอลมาทางเราอย่าเพิ่งหลับตาอย่าเพิ่งหลับตานะอีกหนึ่งสองสามโอเค รอดรอดอยู่โอเคทุกคนมาโคตร challenge เดี๋ยวนะอึ๊บโอเคคือไม่แบบมันมี delay นะทุกคนอึ๊บ โอเคได้อยู่ ไอ้นี่มันก็ตีแต่กูเว้ยอุ้ยฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้เฉยผมฆ่าได้เฉยโอ้ยเผลอหลับตาเฮ้ยแป๊บนึง ฮึบโอเคโอเคโอเค โอเค โอเคขอรับตาหน่อยขอรับตาหน่อย โอเค โอเคโอเค ขอดึงนะ ตื่นเต้นมากโอ้ผมตื่นเต้นมากโอ้ยแล้วมาทางเราขอขอรับตาทีนึงโอเคมาฮึบ กด force field ก่อน อึ๊บโอเค เฮ้ยชิบหายมันหยุดบอลอยู่ที่ใครวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยว คือเป้าหมายคือผมอยากชนะสักอันนึงทุกคนแต่มันน่าจะยากอยู่นะ ถ้าคือถ้าบอลมันมาไหมนี่ผมอาจจะตายได้ผมอันนี้ผมเอาแว่นมาเป็นตัวช่วยแล้วอึ๊บโอเค คิวโอเค ผมกด skill ไปก่อนไม่ไหวจริงคือถ้ามันใกล้นี่ระยะใกล้นี่เราสู้ไม่ได้เลยทุกคน โอเคโอเคภาวนาอย่ามาหาฉันเลยตอนนี้นะครับทุกคนเอออย่ามาหาฉัน อ๋อ อย่า แม่แม่งเอ้ยคือแบบโปรแกรมมันมี delay ทุกคนคือแบบไม่ไม่ไหวว่ะ โอเคต้องใจเย็นก่อนทุกคนผมว่าต้องมีคนตายแน่นอนตรงนั้นน่ะสักตัวน่ะ โอเค โอเคไปนู่น โอเคอย่ามาพึ่งมาหาฉันเลยขอร้อง ไม่ทันว่ะทุกคน เอ้ยทุกคนผมอยากจะบอกทุกคนว่าคือเห็นแบบนี้มันยากนะเว้ยทุกคนแบบคือแบบมันจะมี delay เวลากดคลิกซ้ายของมันนะทุกคนเออเนี่ยอันนี้เวลาเนี่ยเราขยับอย่างเงี้ยคือมันยังมี delay เลยนะทุกคน get ปะแต่แบบอันนี้แบบมันต้องรอแบบคือกล้องเว็บแคมตัวนี้เหมือนโปรแกรมที่มันจับทุกคนคือมันแบบเหมือนแบบจับด้วยแบบแบบน้อย frame rate มากเลยทุกคนคือแบบว่าคือกว่าผมจะแบบเนี่ยผมอันนี้ไปแล้วเนี่ยในกล้องทุกคนเห็นปะมันเพิ่งแบบว่าเพิ่งกระตุกเองนะทุกคนแบบนี้นะเออนั่นแหละก็มันยากมากนะทุกคนบอกเลยโอเคมาทุกคนคือที่เรียกห้องแบบนี้คือแบบว่าคนมันเริ่มน้อยๆแล้วนะทุกคนเออเราอาจจะมีโอกาสชนะเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะโอเคผมอยู่ตรงนี้ที่เดิมเหมือนกัน โอเค เชื่อเริ่มมาก็แสบตาแล้วอะ โอเค ฮึบ โอเค โอเคต่อไปเราตีนะทุกคนโอเคฮึบ โอเคสะท้อนไปก่อนทุกคนเราอย่าเพิ่งเสี่ยงเลย ฮึบ โอเคคิวหนึ่งมาอุ้ยสวยเหลือสามคนทุกคนโอเค โอเค มาหนึ่งสองสามฮึบ เฮ้ยนึกว่าไม่โดน เฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วทุกคนยังไงฮึบ โอเค ฮึบ โอเค โอ้ยเสียวเสียวเสียวฮึบ โอ้ยแม่ง มันนิดเดียวเท่านั้นนะทุกคนโอเคตอนนี้เหลือห้าคนในเซิร์ฟนะครับผมผมว่าผมต้องได้แล้ว ฮึบ โอเค ได้คิวหนึ่งเว้ยยังดีว่ะยังดีอยู่ ฮึบ โอเค ฮึบโอเค ฮึบ โอเคหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว โอ้ ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ โอ้อีกแล้วเหรอ ขอสักแชมป์หนึ่งได้ไหม โอ้ผมไม่ให้คนดูดูกล้องกระตุกกระตุกผมแล้วตอนนี้โอเคผมอยู่ที่เดิม มีคนหายตัวหนึ่งตัวโอเค ฮึบ โอเคมีคนหายตัวอีกหนึ่งตัวเราอย่าลืมนะทุกคน ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ โอเคได้อยู่โอ้ยโหฮึบโอ้ ฮึบโอ้ยังได้ โอ้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ทุกคน ยังได้อยู่ เออโอ้หนึ่งหนึ่ง โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้คือผมจะขาดใจตายแล้ว โอเคยังมีกรอบป้องกันโอเคยังดีเมื่อกี้เรากันว่าวนะทุกคน ฮึบโอเค อึบโอเค โอเค โอเค โอ้ อา มันไม่ได้สักทีอ่ะ ต้องได้แบบทีมต้องได้แบบทีมเดี๋ยวเดี๋ยวขอมุดขัดขอแบบทีมได้ไหม โอ้ โคตรยากทุกคนบอกเลยนะคือถ้าแบบใครอยากมาลองเล่นก็มาลองเล่นได้นะทุกคนแบบนี้นะเออ โอเคคือโปรแกรมนี้ผมก็ใช้เป็นภาษา Python เขียนนะทุกคน โอเค ได้อยู่ โอเค ฮึบ โอเคตีไป อ๋อทำไมมันยากอย่างนี้อ่ะ หนึ่งหนึ่งกันไปให้ตายตายไปฮึบ โอเคหนึ่งหนึ่งแล้ววะ ฮึบ โอเค ขอหนึ่งวินได้ไหมเพื่อน ฮึบยังได้อยู่ ฮึบ ยังได้อยู่ ฮึบ โอ้ bro what the fuck ไม่ได้ว่ะทุกคน <sighs> คือแบบคอนเทนต์นี้โคตรยากอะเป็นคอนเทนต์ที่แบบคิดว่าน่าทำยากแล้วยากที่สุดแล้วนะทุกคนอันเนี้ย คือแบบ ไม่ได้เลยอะคือมันไม่ชนะอะประเด็นอะ คือมันตีสู้อะไรเงี้ยได้ทุกคนแต่แบบมันไม่ชนะไงเก็ตปะ ฮึบ โอเค อ๋อ ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบโอเค ฮึบ โอเค ฮึบ คือแบบมันดีเลยอ่ะมันไม่ได้จริงอ่ะ คือตอนนี้เหลือแค่แบบ สามคนนะทุกคนที่แบบเล่นอยู่ในเซิร์ฟเออ ขอได้ไหมอ่ะ I just want the one win เอ้ยขอสองทีมแบบสุ่มมาได้ปะ สองทีมแล้วแบบ <laughs> ขอเถอะนะอยากได้แค่ win เดียวเว้ย ขอให้แบบภารกิจนี้มันสำเร็จแต่คลิปนี้นะขอวันเขียวขอแบบ win เดียวพออะไรเงี้ย ทีมเกมขอสอง โอเคสองหนึ่งมีโอกาสชนะทุกคน มา โอเค ได้อยู่โอเคผมห้ามขยับผมลืมไปผมอยู่ตรงนี้แล้วนะ อ๋อ โอเค เพื่อนอย่าตายเลยเพื่อนอึ๊บ โอเค อึ๊บโอเค ฮึบโอเค ฮึบโอเคฮึบโอ้ ไม่เพื่อน ฮึบ
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ
อ๋อ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส แรงปืนสามสิบสองอุณหภูมิความชื้น
ฮึบ อ๋อ
ยี่สิบสองนาฬิกา ปัดขวายิงข้างหลัง
โอ้ย เฮ้ยชนะแล้ว เอ้ย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเพียงนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า โคตรยากลำบาก